ไปเลี้ยงวัวกันนะ
ไปเรียกอะไรคืนเรามา
เลี้ยงวัวไม่ไปเลี้ยงวัวไงนะ
กลางคืนแล้วพี่
กลางคืนอะไรป้านี่เพิ่งบ่าย 3 โมงเอง
โอ้ยหนูรู้นะ
จะไปก็ไปเพื่อนผมไงไปป่ะ
ไปแค่เป็นเพื่อนนะ
ได้ไปช่วยกันเลี้ยงนะ
ไม่เลี้ยงอ่ะ
โอเคไม่เลี้ยงก็ไม่เลี้ยง
เพราะชีวิตจริงไงเดี๋ยวก็เจอพี่โนด
เดี๋ยวก่อนไปป้าต้องเอาน้ำไปกินด้วย ป้า
จ้า
ก่อนไปต้องเอาน้ำไปกินด้วยอ่ะป้าถือเดี๋ยวเอาน้ำใส่
เดี๋ยว น้ำใส่ไหน
เอาน้ำใส่นี่ไงแล้วป้าถือไปไง
โอ้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ความคิดอย่างนี้นะพระสงฆ์
ความคิดอะไรก็ป้าต้องไปเลี้ยงวัวมันร้อน อ่ะเปิดกระเป๋าเอาน้ำไป
จะใส่ได้ยังไงเล่า
ก็ใส่กระเป๋านี่ไง อ่ะถือไว้1 ขวดถือไว้
กูหนักกูนะ
อะไรเพิ่งขวดเดียวหนักใส่แล้ว
นี่แหละ พระสงฆ์บอกความตายก็จะเกิดขึ้นนะ
ถือไว้ดี ถือไว้ดีจะเอาน้ำไปกินถือไว้ก่อน อ่ะ2 ขวด
เดี๋ยวกูจะพูดชีวิตจริงนะ
2 ขวด เอา3 ขวด
ไม่ไหวแล้วนะหนักนะ
อะไรเพิ่ง3 ขวดไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
แล้วป้าจะกินอะไรไม่มีน้ำสีถือไว้ก่อน
โอ้โห กูหนักกูนะ
ก็ มันหนักที่ไหนแค่4 ขวดเนี่ย ไปเลี้ยงวัวไม่มีน้ำกินจะกินอะไรอ่ะ
กูไม่แดกอย่างมึงหรอก
อ่ะ5 ขวดถือไว้6 ขวด
นี่
ถือไว้7 ขวดถือไว้ก่อน
กูหนักกูมากเลยนะ โอ้ยหนักมากเลย
ถือไว้ก่อนเสีย
มาเย็ด
เราถือไว้ก่อนเอา
เดี๋ยวพี่โนดบอกบ้านจะมากันแล้ว
มันต้องเอาน้ำไปกินนะป้า
หนักมากเลยนะเจนนิ้ว
เอาใส่
สั่น
ใส่ไป ใส่ไป
โอ้ยเจ๊เต็มเลย
เอาแขนมากระพายไปนี้ไง เอาแขนมา
ไอ้แม่เย็ดช่างเย็ด
ป้า
พระสงฆ์บอกให้พูดคำนี้เลยนะมันจะตายกันเลยยิง
ไปเลยไปเท้า วัวรัตนามีวัวตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวถ้าใครทายถูกปั๊บรับรางวัล ให้ปลากระป๋อง 1 แพ็คเอาไปมา
หนักมากเลยเจ๊
เร็ว
เร็ว
ก็ถือมาดิไปเลี้ยงวัวกันนะ
ตายเร็ว
มา
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่จริงอย่างนี้เลยนะบ้านเนี่ย
เร็ว
มาเร็วแล้ว
เลี้ยงวัวไง
ไอ้สัตว์ กูหนักกูมากเลยเนี่ย มึงทำอย่างนี้นะชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้ตำรวจฟังหมดเลย เพื่อนพี่โนดมาเยอะเลยที่บ้าน เขากวักมือเรียกเราเลยมีอะไรไหมผมจะแอบยิงเลย
ป้าจ๋าไปไหนเนี่ย ป้าจ๋าไปไหน
ถ่ายรูปอย่างนี้ก็จะตายเร็วเนี่ยพระสงฆ์บอกเลยโอ้โหปวดแขนมากเลย
เร็วสิ
ไม่เร็วหรอกเว้ย
เร็วถือมา
มึงนะจึงมีคนแอบยิงมึงพระสงฆ์บอก
ถือน้ำมาโยนทิ้งทำไมน้ำอ่ะ
ไอ้แม่เย็ด กูไม่ไหวเลยหนักมากเลยเนี่ย
โยนทิ้งทำไม
มึงคนดีๆไม่ถือก็อะไรไอ้หน้าเหี้ยหน้าหีหน้าควาย เดี๋ยวพี่โนดรู้นะเขาก็จะดำเนินเรื่องละ พี่ศักนินคนโตเลยตำรวจเยอะเลย ยิงหมดทุกคนเลยพระสงฆ์สั่ง ชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้ตำรวจฟังหมดเลยรอบบ้านเลยนะ ทั่วทุกคนเลยตำรวจเยอะเลยเขาจะแอบยิงกันก็บอก
เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยกูหนักมากนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวชีวิตจริงนะกูจะบอกทางบ้านกูหมดเลยตำรวจเยอะเลย เขาพูดแล้วเขาก็จะแอบบอกเดี๋ยวจะแอบไปยิงจริงๆไม่ทิ้งหรอก
เดี๋ยว อ่ะ ผมช่วยถือก็ได้มา
อ่ะพี่ดีมากนะ
โอเค โอเคเมื่อกี้ด่ากูแม่
พี่
พอกูช่วยถือปั๊บกูดีทันทีเลย
นี่แหละดีมากๆจะไม่ยอมนั่นเลยนะ
โอ้ยไม่ไหวป้าหนักโอ้ย
<laughs> ก็หนูหนักแต่พี่หนักนั่นแหละ
เหลือป้าจะถือผมไม่ไหวแล้ววะ
หนูก็ไม่ไหวแล้ว
ป้าผมไม่ไหวจริง
ไม่ไหวก็ทิ้งไปเลยสิ
ป้าโอ้ ยเจ็บท้องป้า
ไม่มองหรอก
ผมเจ็บท้องป้าช่วยถือแป๊บนึงก่อน
ตายเลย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 
ป้า ผมเจ็บท้องช่วยถือแป๊บนึงก่อนเร็ว
เกชีวิตจริงกูจะบอกพี่ศักดิ์นินพี่มโนดพี่หมดเลย
โอเคป้าลงมา เร็วดิป้า
ไม่ กูไม่ไหวแล้วเนี่ย
วัวมองตรงนี้
จะล้มแล้ว
วัวมองนะ
ป้าวัวมองป้าอยู่น่ะ
เร็ว
มึงไม่ต้องมาดึงกูอย่างนี้นะ
เร็วดิป้า
ชีวิตจริงนี่กูจะบอกบ้านกูหมดเลยนะ
เร็ว
ตำรวจเยอะเลยมาบ้านกันน่ะ
โยถ่าย
เขาบอกจะแอบยิง
โยอย่าไปใกล้ดิ มีลมในหาเนี่ยป้าเร็ว
โอ้ย
เร็วป้าวัวอยู่นู่นนะ เดินไปเอาฟอร์มแล้วเอาฟอร์มฟอร์ม
โอ้ย โอ้ย จะล้มจริงๆ
อันนี้ฟอร์มครับอันนี้ฟอร์มไม่ได้เป็นอะไรเลย
กูไม่ได้ฟอร์มนะไอตัวเฮี้ยนี่ก็จะตายจริง
เซกับอ้วกจะเป็นลมเนี่ยฟอร์มหมาแก่
หมามึงน่ะแก่ตัวมึงน่ะแก่ไอ้
มา ทางนี้
เฮี้ย
เดินมาทางนี้
กูไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
เร็วดิวัวอยู่นู่นแล้วเนี่ย เร็ว อ้าวป้าให้เลี้ยงวัวไปเอาดินทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูจะปาหน้าคนเลยเนี่ยแหลมๆเนี่ย
กูจะปาหน้าผมนะ
มึงพระให้เอาจริง
เอา
กูเดินไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ย ไอ้ตองไปลูกชายของจุงมา เลี้ยงวัวแล้วไม่ดูแลวัวเลย
ป้าจ๋า ไม่โอ้ยไม่ใช่
มึงทำอย่างนี้นะกูจะบอกบ้านกูหมดเลยนะ
ยังไม่ทำอะไรเลยก็เดี๋ยวจะพาเดินไป
เดี๋ยว
ชีวิตจริง
ดูงัว
ขึ้นหมอนะเร็ว
อะพี่โนดยิงคนมาหลายคนแล้ว
เดินมาเดินขึ้นหมอนะ
เดี๋ยวไปยุงเดี๋ยวยุงไปดูงัว
มึงไปอะไรตรงนี้เลยมึงไปหมดแล้ว
สองอุ้มขาคนละข้างไปดีกว่า
มาสิไอ้หน้าหีไอ้หน้าเฮียมาสิ
อุ้มขาคนละข้างจับแขน
ไม่นะไม่
จับแขนจับแขน
จับแขนจับแขนจับแขนเดี๋ยว
จับขา
จับขาโอ๊ะ ไป
แขน
โอ้โห มือไอ้แม่เนี่ยกูเจ็บแขนกูมากเลย
ไม่ใช่
กูจะกัดมึงเลยกูจะบอกพี่โนดให้แอบยิงเลย
เร็วดิ
เพื่อนตำรวจเยอะเลย
เดี๋ยวจุงไปเดี๋ยวเดินมาแข่งเท้ามา
ไอ้แม่ไอ้เหี้ย
วัวไปรออีกนู่นแล้วเนี่ย เร็ว
ไอ้แม่เย็ดให้พระทำโทษมึงอย่างหนักเลยควายดอยไอ้หน้าหมา เดี๋ยวชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้ประชาชนฟังหมดเลย
อาจุงมือ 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 จุงมือไง
เดินไปไม่ไหวนะมืดแล้วนะ
ก็จุงนี่ไงจับมือไง
เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้หน้าด้านไอ้ตายเร็ว
เดินขึ้นบอกนะ ดูว่าการเลี้ยงวัว เผื่อจะได้เงินมาสักบาทเนี่ย ลำบาก แถมที่สำคัญอ่ะโดน พ่อค้าเนี่ยมากดราคาอีก แต่เนื้อวัวท้องตลาดแพงมากนะครับ แพงเอาแพงเอา
โอ้ย
แต่ ลูกวัวจากที่คนเลี้ยงเนี่ยเนื้อวัวจากคนเลี้ยงเนี่ย บางทีก็ถูกทั้งที่ไอ้ เนื้อวัวในท้องตลาดมันก็ราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะ ผมเป็นคนเลี้ยงวัวที่แปลกมากเลย
หน้าด้านเหี้ย
บอกว่าวัวขายไม่ได้ก็เห็นมีแต่แผงทั่วไปเลยอะและราคาก็ไม่ได้ลดมีแต่เพิ่มแต่วัวขายยากอะจริงจริงไหมป้า ป้าจริงไหม
กูไม่ฟังมึงหรอก
ไม่ฟังด้วย
เดี๋ยวพี่โนดจริงนะกูจะเล่าให้ฟังหมดเลยบ้านกูนะตำรวจมากันเยอะเลย
ไปดูเราไปดูวัวป้ารัตนาครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นบวกนะ
เดินมาไกลทำไมเนี่ย
ป้าเดี๋ยวขึ้นบวกนะ ย้ายอุ้มไปเมื่อกี้ไปละ
โอ้ย
เอากอดคอไว้
ไอ้แม่เย็ด
กอดคอไว้เนี่ยเอามาเดินไหวแล้ว
กูไม่เดินไปไหนแล้วกูจะกลับแล้ว
เอาแต่ให้ขี่หลังไง
ขี่หลังไง
มึงตายเลยแน่ๆนะ
ขี่หลัง
มึงตายแน่ๆนะ
ขี่หลัง
ขี่หลังเดินไปไป
จะเดี๋ยวนี้จะ
จะได้ไม่ต้องเดินไง
ไปต้องเดินขี่หลัง
ต้องเดิน
ไอ้สัตว์
เอาขี่หลังจะได้ต้องเดิน
เดี๋ยวดิ
ไอ้หน้าหีหน้าเหี้ยหน้าควาย
จะได้ต้องเดินไม่ต้องเดินมาขี่หลัง
เขาจับขาไว้ ไป ไป
มึงจะล้มแล้วเนี่ย
ไม่ล้ม
เดินไปดิ
ไม่ล้ม
อย่าไปล้มอย่าปล่อย
ป้าไหน เอาอยู่ที่
โอ้ย
ขึ้นไปกอดคอไว้
ป้าไหนบอกเอาไว้
กอดคอไว้
จะเดินไปเนี่ย
เดี๋ยวอยู่วัวไง
เลี้ยงวัว
โอ้มาไกลๆทำไมมืดๆเนี่ย
ไม่ได้
ให้ตายเร็วเลยไอ้คนเนี้ย